นะอย่าอ้างว่าไม่มีตังค์ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเงินไม่ได้ทำให้ชีวิตใครดีขึ้น ความรู้ต่างหาก นะแล้วก็อย่าบอกว่าไม่มีตังค์เรียน นะไร้สาระหนังสือเล่มละ200เนี่ยผมรับประกันเลยว่าถ้าคุณอ่านหนังสือสัก 2-3 เล่มแล้วคุณเข้าใจมันจริงๆชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอน คุณอ่านเกี่ยวกับเรื่องปรับสมอง1เล่มอ่านเรื่องของปิดการขาย1เล่มคุณมีตังค์แล้ว ปิดการขายเล่มหนึ่งราคา200 บาทหนังสือเกี่ยวกับปรับ mindset สมองอีก200 บาท400 บาทไม่มีปัญญาซื้อหรอมี แต่บางทีเนี่ยเราไม่ได้อยากจะไป reset สมองไงเราอยากหาแต่เงินไง บางทีมันก็หาได้ไม่มากกว่าความรู้ที่เรามีหรอก นะ ตอนนี้พวกเราแบบว่าไม่ได้หยุดคิดพวกเราสนใจแต่เงินอยากได้แต่เงินคิดว่าการเรียนมันเป็นเรื่องเสียเวลา ถูกปะล่ะ แต่ผมว่าสิ่งที่น่าเสียดายก็คือว่า คุณยอมให้เขาจ้างคุณแค่วันละไม่กี่ร้อย คุณไม่เสียดายเวลาบ้างเหรอ ทำไมเขาไม่เอาคิดง่ายๆทำไมเขาไม่จ้างเราเป็นผู้บริหารล่ะ ถูกปะทำไมล่ะอายุตัวอย่างทำไมเขาเนี่ยทำไมเขาไม่จ้างเมย์เป็นผู้บริหารล่ะ ทำไม AIS ไม่จ้างมึงอ่ะ ฮะ อ้าวก็นั่นแหละ ความรู้มึงไม่ถึงความรู้มึงน้อยเขาเลยไม่จ้างมึงไง เขาก็ไม่จ้างกูด้วย ถูกไหม ประมาณนั้น สมมติตอนเนี้ย ไม่ใช่ว่าเขาจ่ายไม่ไหวโอ้ไร้สาระคุณหมวยล่ำซามเออเธอเขาจ่ายไหว ทำไมเขาจะจ่ายไม่ไหวทุกวันนี้คุณคิด ตอบคุณหมวยล่ำซำก่อนคุณงงมากคุณคิดว่าตอนนี้เอมีผู้บริหารปะมีปะแสดงว่าเขามีเงินจ้างนี่ แล้วทำไมเขาบอกว่าจะไม่มีเงินจ้างล่ะ ที่เขาไม่จ้างเราเพราะเราจ้างไปไร้ประโยชน์ ทำเงินให้เขาไม่ได้ เข้าใจไหม เขาจะจ้างคุณไปทำไม สมมติว่าผมจะจ้างคุณเดือนล้านช่วยวางแผนหน่อยเดือนปีนี้ผมอยากทำยอดพันล้าน จ้างมึงเดือนละล้านแต่มึงต้องทำยอดให้กูพันล้านมึงทำได้ปะ อ่ะยึดแม่เขาจะจ้างมึงไปทำไมล่ะทั้งนั้น ถูกปะการที่เขาจะจ้างเราสักคนหนึ่งยัดแม่มึงต้องทำประโยชน์ให้เขาดิ ถูกปะ เขาจ้างซีอีโอมาบริหารเนี่ยปีนี้เนี่ยยอดพันล้านไม่ได้กูก็ไล่มึงออกแล้วกูหาคนอื่นบริหารแทนถูกปะ ถูกปะ ลองจ้างกูสิจากพันล้านกูเหลือ300ถูกปะแต่จะจ้างมึง พนักงานอาจจะง่วงยังไม่ทำควยอะไรนั่งอย่างนี้ก็ได้ ตามมึงเป๊ะเลย แต่ต้องเขิน เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย นะ mindset แรกเลยนะ คุณก็แค่ต้อง มาเพิ่มความรู้และทักษะของตัวเอง ไม่ใช่ถามหาแต่เงิน เราไม่สามารถหาเงินได้มากกว่าความรู้ที่เรามีคุณจำไว้เลย นะ อยากได้เงินอยากได้เงินแบบรู้ว่าอยากได้เงินผมก็อยากได้ อายุตัวคุณคิดว่าผมอยากได้เงินไหม คิดว่ากูอยากได้เงินสัก10,000 ล้านมาเม อยากได้แต่ความรู้ไม่ถึง เข้าใจหรือเปล่า โอ้อยากรวยกูอยากซื้อเรือยอชต์3 คัน3 ลำ แต่ความรู้ถึงไหมไม่ถึง ถูกปะ แต่แทนที่จะมาบ่นว่าอยากได้เรือเนี่ยมาพัฒนาตัวเองให้เก่งดีกว่าไหม ถูกปะถ้าเราคู่ควรเราจะได้มัน ถูกไหม ถ้าคุณรู้สึกว่าเงิน300มันยากนะทักษะคุณต่ำ แค่นั้นแหละตรงๆคุณเก่งคุณมีทักษะทำไมคุณจะไม่มีรายได้ล่ะถูกไหม เว้นแต่ทักษะต่ำ ถูกปะ พอจะเข้าใจไหม นะ เพราะฉะนั้นแทนที่จะมานั่งพร่ำบ่นว่าจะหาเงินยังไงทำไงถึงจะมีรายได้ถูกปะล่ะเลิกพูดแล้วเรียนแล้วทำ นะเพราะว่ามันไม่มีใครช่วยเราได้ นะ บางคนเนี่ยรู้เยอะ รู้เยอะนะ แต่รู้แต่สิ่งที่มันไม่ทำเงินอ่ะจะรู้ไปทำไม งงไหม บางคนรู้เยอะรู้ไปหมดรู้ทุกอย่าง แต่มันไม่สามารถทำเงินได้ก็อย่าไปรู้แม่ง นะ ซึ่ง ทุกอุตสาหกรรมถ้าคุณจะเข้าไปคุณก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ไปเรียนใหม่ นะ <coughs> ทุกอาชีพอะ ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าตอนนี้สมมติว่าผมอยากจะ ทำงานก่อสร้าง คุณคิดว่าผมจะไปคุมงานได้ปะ นะไม่ต้องเริ่มจากการผสมปูนก่อนนะ ถูกปะ ผมจะบอกเฮ้ยแม่กูเป็นผู้บริหารดอกฤทธิ์แม่ยอดขายกูหลายร้อยล้านเลยมึงให้กูคุมงานได้ปะ มันก็ไม่ได้ครับมึงไปผสมปูนก่อนเลยอันดับแรกมึงไปไม่ใช่เงี้ยแม่เร็วไปมึงไปแบกปูนก่อนไปมึงไปแบกปูนก่อน มึงเริ่มจากงานพื้นฐานไปก่อนเลย เข้าใจไหมว่าไม่ว่าทุกอาชีพแหละเราก็ต้องเข้าไป เรียนรู้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเขานั่นแหละ เข้าใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเข้ามาอยู่ในอุตสาหกรรมเนี้ยก็ นะ ต้องเข้ามานับหนึ่งใหม่ เข้ามานับหนึ่งใหม่ นะ เข้ามาที่นี่เพราะอะไร อยากได้อะไร นะเอาให้ชัด เพราะว่าถ้ามันไม่ชัด นะ มันมาแล้วมันก็ไป นะโอเค